ครับสวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับวันนี้พามาชมอีกแปลงหนึ่งครับแปลงเล็กนะฮะ ที่ต้องการที่จะขายนะครับ ตรงนี้เป็นถนน304นะครับฝั่งขาไปนครราชสีมานะครับ ตรงข้ามกับปั๊มพีทีเนี่ยครับปั๊มพีทีนะครับเราต้องเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับก่อนถึงแยกระบอกไผ่นะครับตรงนี้เลี้ยวซ้ายเข้าไปประมาณ200 เมตรก็จะถึงที่แล้วครับตรงนี้นะฮะ นี่เลี้ยวซ้ายเข้าไปตรงนี้นะครับถนน ลูกรังนะครับสลับกับคอนกรีตนะครับลูกรังประมาณ50 เมตรนะฮะแล้วก็ไปคอนกรีตนะครับตรงนี้นะฮะ นี่เป็นลักษณะถนนคอนกรีตกว้างนะฮะขออภัยด้วยนะครับ กว้างประมาณ6 เมตรนะครับเส้นนี้คอนกรีตนะครับ เข้ามาจากถนน304ประมาณ100 เมตรนะครับสังเกตนะครับตึกสีส้มๆนะครับขวามือนะฮะ เลยมาประมาณ10 เมตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับ ตรงซอยนะฮะ นี่ ก่อนถึงแผงประปานะฮะเลี้ยวซ้ายเข้ามานะฮะตรง ที่นะครับตรงนี้จะเป็นถนนลูกรังอยู่นะฮะตรงนี้ ตรงบริเวณที่ตรงนี้จะเป็นถนนลูกรังอยู่นะครับ ยังไม่ได้พัฒนาเป็นคอนกรีตนะครับแต่อีกไม่นานหรอกครับตรงนี้นะครับ ที่แปลงเล็กนะครับ1งาน100 1งานหรือว่า100 ตารางวานะครับตรงนี้ ขาย ราคา 490,000 บาทนะครับ มีโฉนดนะฮะโฉนดคุดแดงนะครับเดี๋ยวไปชมพื้นที่กันนะครับ ตรงนี้ถ้าเลี้ยวขวาไปเนี่ยนะครับก็ออกทะลุออก โครงการบ้านจัดสรรได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ นะครับเป็นชุมชนนะครับตรงนี้ มีเพื่อนบ้านนะครับ นี่นะครับสังเกตหมวกกันน็อกนะฮะมาถึงแล้วนะครับตรงนี้ เดี๋ยวลงไปชมกันนะครับพื้นที่ นี่ครับมาถึงแล้วนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับที่ต้องการที่จะขายนะครับ100 ตารางวานะครับที่ถมแล้วนะครับ หน้ากว้างประมาณ12 เมตรนะครับตรงนี้นะครับ จาก เสา ที่มีหมวกกันน็อกตรงนี้นะครับ ลึกยาวลงไปติดกับ อีกแปลงหนึ่งนะครับก่อนที่จะถึงถนน304นะครับก่อนที่จะถึงถนน304นะฮะ ตรงนี้ก็มองเห็นนะฮะถนน304นะครับ นี่ตรงนี้เหมาะทำบ้านปลูกบ้านได้สบายเลยครับตรงนี้แปลงเล็กนะครับ ฝั่งนี้นะฮะก็ออก ไปถนน 304 ได้นะฮะโค้งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวซ้ายขึ้นไปนะครับก็ประมาณ100 เมตรก็ถึงถนน 304 แล้วนะครับ ที่ตรงนี้นะครับถมเรียบร้อยนะครับมาปลูกสร้างได้เลยนะครับ เดี๋ยวขูด พวกวัชพืชตรงนี้นะครับออก นะครับแล้วก็สามารถที่จะปลูกสร้างได้เลยนะครับตรงนี้ นี่ นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าโป่งกระเพาะซอย3นะครับ ตำบลหนองโพรงนะครับ อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีครับ ห่างถนน 304 เพียง 200 เมตรนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น พื้นที่ให้เช่านะครับสำหรับเช่านะเขาเช่าไปนะครับตรงนี้ แต่ตรงนี้ต้องการขายนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านใดสนใจซื้อนะครับ ก็เข้ามาชมได้นะครับ สามารถล้อมรั้วล้อมกำแพงนะฮะปูนกั้นนะฮะได้เลยนะครับตรงนี้ ราคา 490,000 นะครับ 490,000 พร้อมโอนเลยนะฮะตรงนี้ ครับวันนี้ธาราอสังหาปราจีนนะครับพาเข้าชมแปลงหนึ่งงานนะครับตำบลหนองโพงอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีไว้เพียงเท่านี้นะครับ ราคา 490,000 ยกแปลงนะฮะ ครับขอบพระคุณครับ